สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้ detail จะเป็นคอวีจีนค่ะ เย็บตีเกร็ดด้านหน้านะคะ แล้วก็จะแต่งกระดุมตรงช่วงอกด้วยค่ะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเราจะแถมเข็มกลัดให้ด้วยทุกตัวเลยค่ะ ขออนุญาตคละแบบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายโทนสีเลยนะคะ ที่จะอยู่จะเป็นโทนสีส้มแขนสั้นค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีส้มแขนศอกนะคะ โทนสีฟ้าแขนสั้นค่ะ และโทนสีฟ้าแขนศอกค่ะ โทนสีแดงแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นโทนสีแดงแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ